มาครับคลิปที่2ของวันต่อกันไปเลย ที่ท้ายคลิปพี่ก็จะมี อยากดู01 v-cd01 ก็ไปดูที่ท้ายคลิปพี่จะให้ ก่อนจบสัก10วิ15วิครับนี่ วันนี้ออกนะครับวันนี้วันที่
2
2 พยปี65มี V นี่ครับ v-cd01 ไม่ได้ดูหนังไม่ต้องไอ้แฟง
ไม่ได้ยังไม่รู้ที่เล่นเลย
แล้วก็ v-cd02 เล่นไปแล้วได้ดูหนังนี่
ใคร
CD ไว้ฟังเพลงเว้ย
ใครอยากรู้ไปดูคลิปที่แล้ว
แล้วก็
คาเงโร่
มุกกูเมาเลย
v-cd02
แม่งเล่นมุกกูเนี่ยอ่ะ02ไม่คาเงโร่นะครับ
อ่า
เมื่อกี้เราทำไปแล้วไปดูเอานะ
อ่า
ขีดหนึ่งในอีเรามาดูขีด2ราคาเท่ากัน69 บาท
ครับผม
ที่พูดไปทั้งหมดใต้คลิปมีลิงก์นะครับผ่าน Shopee และหรือเพจเอาอันนี้ให้อะไรมา56ใบเหมือนเดิมนี่ตรงนี้ สำหรับผู้เล่น1คนนี่คือ starter ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยนะครับ
ครับ
แต่อย่าหวังว่าแบบว่าเฮ้ย กล่องเดียว 2กล่อง3กล่องเก่งไม่ใช่นะครับ
ตบเด็กไหม
การ์ดตามราคาครับ69 บาทถือว่า
อ่า
คุ้มเกินราคา
อ่า
ถือว่าคุ้มใช้ได้มาเราจะเริ่มตัวหน้ากล่องตัวนี้
โอ้โหสวยสวยกว่าใบเก่าอีกอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวลืมบอก มันให้สนามมาด้วย
ให้หนาม <laughs> นี่
เอาอย่างหนามอีกแล้วอ่ะ สนามอันนี้นี่กูอัน เดียวกับคลิปที่แล้วบอกว่าคนละอันนะเฮ้ยคนละอัน
เขานึกว่าเล่นคลิปซ้ำหรือเปล่าเขาอาจ
เฮ้ยเอาคนละอันที่คนเอาอัน เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อแม่งมีตำหนิแล้วกูซวยกูบอกคนละอัน เราต้องเล่นจริงเจ็บจริงนี่แกะมาดูสิ มันคงไม่แตกต่างหรอก เราจะได้สนามไปเล่นด้วยนะครับแต่เป็นกระดาษนะครับไม่ได้เป็นกำมะหยงกำมะหยี่
แล้วถ้าอยากได้ playmat นี้ยังซื้อที่ไหนครับ
โอ้ยซื้อที่ไหนก็ได้ซื้อที่ไหนก็ได้
เอาแลกเกอร์ฉีด เอาแลก
แล้วถ้าให้ดีต้องซื้อที่ไหนครับ
ที่นี่สิครับ ร้านการ์ตูนพี่พงศ์สิครับ
มีแบบสีดำด้วยนะครับ
โอ้ยมีหลายสีเลยไปดูก็เข้าไปใน Shopee พี่ครับหรือ Lazada ก็ไป search ว่า Playmat นี่สวยงามสีดำก็แต่คนที่เล่นเก่งๆแล้วคงไม่ค่อยใช้แบบนี้ เล่นใหม่ๆก็ไปฝึกเล่นเขามีให้แบบฝึกเล่นหรือจะเอาไว้วางก็ได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะ ตัวหน้ากล่องเลยมา
สวยอ่ะ
สวยไหม
สวยกว่าใบเก่า
สวยกว่าสวยของเดิมอย่าพูดอย่างนี้ดิของเก่ากูยังเหลืออยู่
อ๋อ
ไอ้แต่มันสวยกว่าแต่ว่ามันก็ตามเกรดนะ69 บาทมันจะบางกว่านะนิดๆบางกว่านิดหน่อย
โอ้หรือ
จะมี
โอ้หลอดโอ้หลอด
สี่เหลี่ยมตรงนี้นี่ช่วยกันมุงกันใหญ่เลยพวกมึงบางกันหมดเลย
ไม่อันนี้มันมืดไงมันดำไงมันมองไม่ค่อยเห็น
ไอคิวไอ้นี่ไอคิวไอแฟงนี่ตรงนี้ มันจะมีสี่เหลี่ยมนิดเดียวที่เหลือก็ไม่มี
ใช้ไปแล้วตัวนี้ โอ้หลอด
โอ้แต่สวยยังใช้อยู่ใช่ไหม
ใช้อยู่
ทุกวันนี้ยังใช้มันอยู่นะครับให้มา2ใบ
ไม่อ่านเลยเหรอไม่บอกเลยเหรอ
อ๋อนี้ใบสุดท้ายป่ะเนี่ยเข้าเครื่องไม่ครบ
ไม่บอก
ทำไมวะ
ติดมานิดเดียวไงฟอยไอสี่เหลี่ยมอะ
ไม่หมายถึงว่าไม่บอก
อ๋อนี่มุกนะท่าน
skill เลยนะหรือว่า
บอกเหรอบอกก็บอก
ให้มันได้ค่าเสียเวลาวิดีโอไง
ได้ ซีดี
อันนี้ เมื่อ อันนี้ถ้าทั้งวันทั้งเลยนะครับ สามารถ soul blast
เดี๋ยว
และมันบวก10,000ได้
พูดชัด
ก็คือสามารถ soul blast ไม่ว่ามันจะอยู่ van หรืออยู่ rear ก็บวกมัน10,000ได้ อีก skill นะครับ เมื่อมันตีฮิตนะครับ ต้องอยู่ van เท่านั้นเขาจะ blast หนึ่งทิ้งมือสอง stand มันขึ้นมาแล้วได้-1
พูดเลยลิ้นจะพันกัน
เรือ
เอาชัดไหมเอาชัดไหมเอาชัดชัดไหม
มึ งได้รับฉายาได้ไงแฟรงค์เลียล้มเนี่ย
เลียล้ม
ไม่ได้นะมึงเนี่ยลิ้นมึงพันกันอย่างเงี้ย
แฟรงค์บอกกระดกลิ้นหนึ่งทีเท่ากับสามที
อ่ะ ตัวไหนดีอ่ะ อ๋อเอา promo ให้ดูก่อน นี่ promo ใช่ไหมเนี่ย จริงเหรอวะ มันก็ไม่ได้ใช้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ใช้เลย
ดูภาพแล้วกันเมื่ออะไร
เมื่อมันอยู่ rear แล้วเมื่อมันตี vanguard เนี่ยสามารถ soul blast มันจะบวก5,000จนจบการต่อสู้จากนั้นสามารถ counter blast หนึ่งเพื่อบวก15,000แทน5,000ได้ ก็คือ counter blast soul blast บวก15,000แหละ
สมมติก็บอกกูแต่แรกเลยนี่
เผื่อไม่อยากเสียเขาบ้านไงเสียแค่โซ
อ๋อ
แล้วตัวเนี้ยใช้ไหม
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลยก็ดูแต่รูปแล้วกันไม่ต้องอ่านแล้ว
ครับ
การ์ด promo ซึ่งเมื่อก่อนนี่แบบว่า มันก็หายากอะ สมัยก็เก่งในสมัยก่อนนะพอได้
มาผิดเวลา
เฮ้ยแต่ใบนี้ผมชอบนะใบนี้
ไหนไปไหนใช้อยู่เหรอใช้ไหม
ไม่ใช้หรอก
ไม่ใช้
อ้าวไอฮิวแต่แดด
แต่ว่า มันเอาไว้จัดไอ้นี่ได้
แต่พรีเมียม
ไม่ใช่ธรรมดา Dragonic Waterfall
อ๋อ
มันบอกว่าใน turn เนี้ยถ้าเกิดว่ามีการ
จัดได้เหรอ
retire เอาแล้วมันเข้ามา เลือก vanguard หนึ่งตัว power unit ของคุณหนึ่งใบ
โดเนทหรือแวนการ์ด
unit
อ่า
แล้วก็บวก 3,000 ถ้ามีแค่สองตัวมันจะปัดเศษให้
อ่า
Waterfall ไง
โอ้โห
แต่การ5,000เป็นหมื่นแน่ปัดเศษ
ว้าว
ใน Waterfall ก็ใส่เลยสี่ใบ
คอมแก้มคอมแก้ม ให้มา2ใบ
แล้วไปใช้กับตัวบวกหมื่นอ่ะ ตัว soul blast บวกหมื่น
แล้วมีตัวไหนต้องบ่อยไหมอันนี้ promo อีกใบแล้วกัน ตัวที่ไม่บอกก็ตามที่เห็นนะครับ
อันนี้ก็ซื้อ
นะ promo ให้ดูไป
เพิ่มเป็น3ชุดเอง
แล้วก็มี trigger
ครับ คิ
มีคีย์หนึ่งแบบ
สองแบบ
คีย์สองแบบ
ดอธรรมดา
ดอ ไม่ใช่ PG นะ
ไม่ใช่ครับแล้วก็ฮิว
แต่ถ้าอยากได้ดอกพีจีอะครับ
เอาอีกแล้วมึงจะชงให้ซื้อร้านพี่อีกแล้วแฟง ใต้คลิปนี้มีลิงก์เอาอีกแล้ว
ก็เห็นว่า ก็มันมีขายก็ต้องซื้อดิ
เอาไปเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์วันนี้แบ่ง ขี้ฮิวเราก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะใครไปซื้อแยกขี้ฮิวเนี่ยมันให้มาแล้วขี้ฮิว นี่เลยมีฟอสทูมาอีกแล้ว ทูให้3ใบ วันก็ให้3ใบ ง่ายๆสั้นๆเราก็จะอำลากันด้วยหน้าปก นี่ นะครับราคา69ย้ำนะครับสินค้าที่พูด
เดี๋ยวลงแล้ว
ที่พี่ไป ผมไม่ใช่เรียนลงไปแพงที่พี่พูดไปทั้งหมดนะครับ อยู่ใต้ลิงก์นี้อยู่ใต้คลิปนะครับทั้ง Shopee Lazada เข้าไปในร้านแล้ว search นะครับ search 69ก็ได้ใช่ไหมบอล โอ้โหสัญลักษณ์69นี่แฟงเรียนล้มผมไม่เอานะคลิปนี้
อย่าใช่ไหม
นี่ไง เนี่ยพอบอก
มันเป็นหยินหยาง
69พวกมึงกิฟต์การ์ดมันใหญ่
มันเป็นหยินหยาง
ไปดูหนังอะไรมาเนี่ยอ้าว V ทุยนี่นะครับ V-CD01 เป็น Royal v-CD02 เป็น คาเงโร่ราคา69 บาทเท่ากัน ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ